โสดค่ะโสด100%
โอ้โหจริงเหรอ
ใช่
ไม่มีใครจีบเลยเหรอเดินมาสวยสับขนาดนี้สว่างมาขนาดนี้
เขาก็มองอ่ะ
ก็แค่นั้น
ใช่ มันยังไม่ถึงเวลาค่ะคือตอนนี้มันเป็นเวลาที่หนูอยากจะสร้างทำอะไรให้กับแบบว่าชีวิตด้วยตัวเราเองด้วยฐานของเราเองเมื่อก่อนเรามีฐานของความเป็นดารานักแสดงแล้วอย่างทุกวันนี้หนูก็มาทำเป็นอีกฐานหนึ่งในเรื่องของเครื่องสำอางพอเวลาเราทำงานทำบริษัทจริงๆอ่ะพี่ฉอดมันคือมันไม่ใช่ภาพเหมือนที่เรานั่งคิดว่าเรานั่งนับแบงก์อะมันคือภาพที่เรานั่งเวทว่าทำยังไงให้เราไปได้ไกลโดยที่เรามีกำลังแรงปั่นได้มากที่สุดมันกลายเป็นชีวิตของเราอะมันไม่ได้อยู่แค่ขวัญอุษามณีแล้วอะแต่ว่าเราต้องอยู่เพื่อทำให้บริษัทเรา มี product ที่แข็งแรง แล้วอยู่ได้แล้วไปต่อ
เห็นบอกว่าวันนี้มีแบบผลิตภัณฑ์มาแนะนำอย่างเงี้ยเหรอตอนนี้ที่พูดเนี่ยทั้งหลายเนี่ยทำอะไรยี่ห้ออะไรอ่ะ
ก็หนูทำ UC Cosmetic ค่ะ
UC Cosmetic
ใช่ก็จะเป็นแบบว่าแบรนด์เครื่องสำอางของหนูเอง
อ๋อค่ะ
ไม่ก่อนมาเขาบอกว่าหนูพูดเรื่องแบบธุรกิจของหนูได้ไหมพูดได้
ได้ดิให้มันเป็นธรรมชาติเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมชาติ
พูดได้ แต่อันนี้ต้องบอกก่อนไม่ได้ให้โทรเข้ามานะคะ
ไม่ต้องบอกมา
ไม่ได้ขายไม่ได้ขายแต่ว่าเล่าให้ฟังได้ว่าเป็นยังไงไปถึงไหน
ค่ะ ก็กำลังจะทำตัวมาร์กรักแร้ใช่ไหมคะเพราะว่าอย่างผู้หญิงส่วนใหญ่มันดำมากบางทีมันก็เป็นตุ่มๆมันผิวมันไม่สวยอ่ะแล้วมันก็เลยเป็นจุดตั้งต้นหนูก็ใช้ของหนูนี่แหละลอง
แล้วคือทุกวันนี้เราก็หลักๆก็คือเราก็ไลฟ์เรื่องนี้ทำเองลองเองขายเองนี้เลย
ใช่อ่ะ ใช่ไลฟ์แต่งหน้าเองทุกวันให้ทุกคน
ถามจริงๆนะ สนุกหรือเหนื่อย ถ้าเทียบกับการแสดง
ตอนแรกๆเหนื่อยค่ะเพราะว่าหวังยอด
อืม
ตอนหลังๆหนูไม่หวังยอดหนูคือให้เป็นเรื่องของงานช่างเลย
แปลว่าอะไรช่างมัน
ช่าง
งานช่าง แต่ถ้าสมมติเราไม่ไปยึดติดอยู่กับตรงนั้นน่ะ
ใช่
มันก็แล้วเราทำก็มันก็ทำให้สนุกได้แต่ยังแสดงละครใช่ไหม
ไม่ค่อยได้แสดงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเล่นของพี่ฉอดถ้าพี่ฉอดจ้างนะ
จ้า
ไม่เนี่ย
หนูเป็นคนที่ยึดกับความสำเร็จแบบเดิมๆไหมคะอย่างบางคนจะรู้สึกว่ามันเป็นความทุกข์ทรมานใจเหมือนกันนะว่าแต่ก่อนเนี้ยโอ้โหเราก็เบอร์หนึ่งอะเบอร์เราก็เบอร์ต้นอะแต่พอวันนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลย
ค่ะ หนูเปลี่ยนมุมมองของตัวหนูเองในแต่ละวันน่ะ หนูจะมีเป้าหมายของหนูในแต่ละวันด้วยตัวของหนูเอง หนูไม่ได้ให้โลกมาสร้างเป้าหมายให้ขวัญช่วงแบบเนี้ยหนูก็จะคิดว่าจะทำยังไงให้มันไปแบบนั้นได้เราก็สนุกไปได้ก็ไปได้ถ้าไปไม่ได้ เดี๋ยวมันก็หาวิธีของมันไปได้แหละ
มันก็เป็นวิธีการที่มันไม่ได้กดดันกับตัวเองจริงๆนะชอบคำนี้เหมือนโลกไม่ได้สร้างเป้าหมายให้เราเข้าใจแล้วว่าทำไมน้องเป็นคนที่ไม่ค่อยร้องไห้ <laughs> คือหนูเป็นคนที่มีวิธีการดิวกับทุก
แต่นี่เขา
ดีนะดี
เรื่อง
แล้ว
ค่ะ
เขาหาเรื่องหัวเราะกับทุกเรื่องได้
ค่ะค่ะ
กับทุกคำถามของพี่อั๋นด้วย เธอถึงออกว่ายังไงเขาก็หัวเราะกับมันได้
<laughs> ค่ะค่ะ
ถามคุณแม่ว่าดีกว่าคุณแม่เห็นน้องขวัญมาตั้งแต่ โดยเฉพาะในวงการเนี่ยฮะเห็นมาโดยตลอดเลยน้องขวัญก็เติบโตมาเรื่อยจนถึงตอนนี้ด้วย นะครับในมุมหนึ่งที่บางคนก็บอกว่าน้องขวัญก็ดูแลครอบครัวบางคนเขาเรียกว่าเดอะแบกนะครับ ดูแลหลายๆคนในครอบครัวคุณแม่เล่าให้ฟังซินิดนึงไหมครับว่าน้องขวัญดูแลครอบครัวรวมถึงคุณแม่
ครอบครัวเราตอนนี้มีกันอยู่2 คน ค่ะลูกแก้วก็อยู่ต่างประเทศมีครอบครัวที่นั่น
อ่า
มีหลานไปแล้ว
ค่ะ
วันนี้ก็
เพราะดังนั้นก็
ขวัญก็
คือหน้าที่ของขวัญก็คือดูแลคุณแม่แหละ
ค่ะ
ขวัญก็โตขึ้นตอนนี้ จะคิดช้าเวลาก่อนจะพูดค่อยๆคิด
อืม
ค่อยๆตอบเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
ครับ
ความรับผิดชอบอะไรเงี้ย
เรื่องความรักล่ะครับคุณแม่อยากว่าแบบขวัญมีครอบครัวเถอะแม่ขอร้องแม่จะได้สบายใจ
พูดค่ะแม่ก็พูดบอกวันหนึ่งถ้าแม่ไม่อยู่เงี้ยก็เขาบอกเดี๋ยวเขาไปอยู่วัดได้
อืม เห็นมันมีทางเลือกให้แล้ว
คือแม่เขาจะคิดว่าเหมือนหนูเป็นคนทุกคนละภาพอะพี่ คือแบบทำไมอะคือถ้าไม่มีผู้ชาย เราก็อยู่ได้อะ เราก็ทำงานเก็บตังค์เยอะๆแล้วเราก็เอา วางแผนว่าเราจะใช้ชีวิตจัดสรรกับตัวเรายังไงใครจะต้องดูแลเรา หรือเราจะทำให้สุขภาพเราแข็งแรงเราไม่เป็นภาระใครเดินเหินได้
พี่ว่าคุณแม่ทั้งโลกแหละ ก็อยากจะเห็นแบบถ้าเป็นไปได้ก็อยากเห็นใครสักคนหนึ่งที่แบบเอาละแม่จะฝากขวัญไว้กับลูกคนนี้แล้วนะแล้วแม่
หนูก็อยากเห็นเหมือนกันพี่
เออ